ในการนี้ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อท่านพระครูสุเขตสุทาลังการ เจ้าวัดวัดทุ่งเสลี่ยมประธานชุมชนคุณธรรม พลังบวรวัดทุ่งเสลี่ยมได้กล่าวรายงานต่อประธานในพิธีขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
เรียนท่านพระมหาสุธีอิสโร เรียนธรรมเก้าประโยค เจ้าคณะอำเภอทุ่งเสลี่ยมที่ นับถือ กระผมพระครูสุเขตสุตาลังการ เจ้าอาวาสวัดทุ่งเสลี่ยม ประธานชุมชนคุณธรรมพลังบวรวัดทุ่งเสลี่ยม ในนามคณะผู้จัดกิจกรรม จิตอาสาเฉลิมพระเกียรติ และแจกถุงห่วงใยต้านภัยโควิด สิบเก้า ภายใต้โครงการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผล กระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า และอยู่ภายใต้โครงการวัฒนธรรมรวมใจ ปั้นน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน โดยใช้พลังบวรจังหวัดสุโขทัย และเนื่องในโอกาสเดียวกันนี้เดือนกรกฎาคม เป็นเดือนมหามิ่งมงคลของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งจะมาถึงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การจัดกิจกรรมตามโครงการนี้จึงเป็นไปเพื่อการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล โดยในการนี้ชุมชนคุณธรรมพลังบวรวัดทุ่งเสลี่ยมได้ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัย ได้จัดโครงการนี้โดยเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนได้รับผลกระทบของพระสงฆ์สามเณร และประชาชนทั่วไป จึงได้จัดทำโครงการปันน้ำใจ มอบถุงห่วงใยและแจกถุงห่วงใยจำนวน สองร้อย ชุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้ได้ตามสมควร โดยจะได้มอบถวายให้วัดและที่พักสงฆ์ในเขตปกครองอำเภอทุ่งเสลี่ยมจำนวน ห้าสิบเก้า วัด ห้าสิบเก้า แห่ง และชุมชนทุ่งเสลี่ยมหนึ่ง ชุมชนทุ่งเสลี่ยมสองหมู่ที่สามจำนวนหนึ่งร้อยชุด ชุมชนบ้านโป่งข้างหมู่ที่สามอีก ยี่สิบ ชุด และเครือข่ายชุมชนคุณธรรม วัดทุ่งเสลี่ยมกลุ่มหัตถกรรมบ้านเทพนมหมู่ที่ห้าอีกจำนวน ยี่สิบ ชุด รวมกันเป็นจำนวนทั้งหมด สองร้อย ชุด โดยได้จะได้รับมอบให้กับกลุ่มเป้าหมาย ผู้มีชื่อที่ลงทะเบียนไว้แล้ว บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนท่านประธานได้กล่าวเปิดโครงการและกล่าวสัมโมทนียกถาและทำการแจกถุงห่วงใยตามลำดับสืบไป เรียนมาด้วยความเคารพอย่างสูง ถวายความเคารพหลวงพ่อพระครู ชัยรัตนบรรพต รองเจ้าคณะอำเภอทุ่งเสลี่ยมเจ้าวาดวัดเขาแก้วชัยมงคล ถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูสุเขตสุภาลังการ เจ้าคณะตำบลทุ่งเสลี่ยมเขตหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดทุ่งเสลี่ยม พระเถรานุเถระทุกรูป เจริญพร คุณบุญชูสาดีวัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัย และเจ้าหน้าที่ข้าราชการวัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัย เจริญพรผู้ใหญ่บ้าน เจริญพรศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วัดทุ่งเสลี่ยม โดย ภายใต้โครงการ พลังบวร วัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัย ได้ประกอบพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิงหมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษานี้ อันใกล้เข้ามาถึงนี้ หลวงพ่อพระครูสุเขตสุภาลังการ ได้ปรารภ ในการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการเฉลิมพระชนมพรรษา เฉลิมพระเกียรติเป็นกิจกรรมจิตอาสา แจกถุงห่วงใยให้กับชุมชนคุณธรรม ในเขตทุ่งเสลี่ยม และ วัดพร้อมทั้งที่พักสงฆ์ด้วย ในการมอบหรือแจกนี้ นะญาติโยมเมื่อครั้งที่แล้ว ก็ได้แจกถุงยังชีพ นั่นก็คือเครื่องบริโภค แต่มาโอกาสบัดนี้ ในสถานการณ์ การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นโรคติดต่อร้ายแรงในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ นะซึ่งสถานการณ์นั้นยังไม่มีท่าทีว่า จะลดลงเลย ยอดผู้ป่วยแต่ละวัน ทั้งประเทศไทยก็ขึ้นหลักหมื่นทุกๆวัน และมีการแพร่ระบาดไปทั่ว ทุกจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดโยม มีเพียงจังหวัดเดียว ที่ไม่มีผู้ติดเชื้อ โยมลองคิดในใจว่าจังหวัดไหน สาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขเขาประกาศเมื่อเช้า จังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดที่ไม่มีผู้ติดเชื้อ คือจังหวัดแม่ฮ่องสอน สงสัยต้องไปอยู่แม่ฮ่องสอนแล้ว นะ นอกนั้นติดหมดทุกจังหวัด นะเป็นพื้นที่สีแดงและ แดงเข้ม นะควบคุมต่างๆกันออกไป ฉะนั้นในการแจกถุงห่วงใยนะ ถุงห่วงใยนี้ก็เป็นเครื่องอุปโภคนะโยมนะ เช่น เจลล้างมือ หน้ากากอนามัยนะและเครื่องใช้สอยต่างๆในสถานการณ์ปัจจุบัน นะก็ได้พูดคุยกับหลวงพ่อพระครูสุเขตว่า ญาติโยมชาวทุ่งเสลี่ยมก็มีวิถีชีวิต ก็คือสามารถที่จะดำรงชีพ มีการเป็นการอยู่ที่ดีในระดับหนึ่งแล้ว ในการในการจัดกิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์ว่าถุงห่วงใย นะบางทีเรา ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็มี หรือไม่กล้าฉีดก็มี หรือโยมที่อายุมากๆสิ่งที่จำเป็นในปัจจุบันหรือในขณะการดำรงชีวิต คือแมสหน้ากากอนามัย ตามที่ วัฒนธรรมจังหวัดได้ปรารภไปเมื่อสักครู่นี้ นะแมสคือหน้ากากนี่เป็นสิ่งสำคัญเลย ไม่ว่าเราจะฉีดวัคซีนหรือยังไม่ได้ฉีดวัคซีน สิ่งที่ป้องกันตัวเราดีที่สุดคือหน้ากากอนามัยณตอนนี้ เพราะ เชื้อโรคบางทีติดต่อกันทาง